ถ้าเจ้านายดื้อ เจ้านายจะไม่ได้ของเล่น
ก็ใช่ไง ถ้าเจ้านายดื้อ เจ้านายจะไม่ได้ของเล่นไงลูก ถ้าเจ้านายอยากได้ของเล่น เจ้านายก็ต้องบอกฟังไง โอเคไหมล่ะ ถ้าอยากได้ของเล่นต้องเป็นเด็กดีนะ ต้องบอกฟังนะ โอเคไหม
โอเค
โอเคครับ
โอเคครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย